เรื่องหวยมาแต่ไหนแต่ไร ไม่ว่าจะหลับหรือตื่น ในใจของแกนั้นก็คิดแต่เรื่องหวยจนแยกไม่ออก แกบ้าขนาดที่ว่ามองหน้าลูกหน้าเมียก็สามารถตีเป็นตัวเลขได้ วันนี้ก็เช่นกัน เป็นวันหวยออก แกรีบตื่นแต่เช้าออกไปซื้อเลข ที่ฝันได้ตอนเมื่อคืนนี้ คิดว่าจะถูก จึงทุ่มไปหลายบาท พอตกเย็นก็นั่งหน้าเศร้าอีกตามเคย เป็นอย่างนี้มาตลอด ทำให้เมียของแกนี่เอือมระอา กับพฤติกรรมของแกเต็มที่ เงินทองที่อุตส่าห์ไปรับจ้างมา ก็เอามาทิ้งที่หวยหมด เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ได้ทุกเดือน ก็เอามาให้เจ้ามือหวยซะหมดเกลี้ยง จนลูกเมียไม่รู้จะเอาอะไรกิน เอาเถอะนะ งวดนี้เป็นงวดสุดท้าย ที่ข้าจะแทงหวย ถ้าไม่ถูกข้าจะเลิก ไม่ซื้ออีกแล้ว คำพูดที่ตาเอี่ยมบอกกับลูกกับเมีย ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ก็ไม่เคยเลิกตามที่พูดไว้เลย ทำให้เมียและลูกของแกหมดความอดทน ตาเอี่ยมเอ๋ย แกน่ะเล่นหวยมานานนะ เงินทองก็หายาก แต่เราก็แก่ลงไปทุกที ไม่เห็นแกจะถูกสักงวดเลย เลิกไม่ได้อย่างนี้ไม่มีเงินซื้ออยู่ซื้อกินนะจะบอกให้ เจ็บไข้ได้ป่วยจะเอาเงินที่ไหนมารักษา ถ้าแกไม่เลิกฉันจะพาลูกไปนอนที่ทุ่งนา อย่าเพิ่งไปเลยตาแก่ยายแก่ ฉันมีลางสังหรณ์นะ ว่างวดนี้อ่ะจะมีโชค เพราะเมื่อคืนข้าฝันดี ฝันเห็นบ้านหลังใหญ่โตงามมากๆเลย เขาบอกว่าใครที่ฝันแบบนี้นะ จะมีโชค ตาเอี่ยมยังให้ความหวังกับเมียกับลูก ความฝันบ้าๆบอๆของแกนะสิ คงจะถูกละมั้ง ถ้าจะเพี้ยน ฉันไม่น่าฝากชีวิตไว้กับแกเลย ให้ตายสินะ เมียพูดจบก็เดินออกไปหาปลากับเพื่อนข้างบ้าน พร้อมกับลูก ปล่อยให้ตาเอี่ยม นอนฝันถึงเลขอยู่ใต้ถุนบ้านอยู่เพียงคนเดียว ต่อมาไม่นานก็เกิดมีเสียงดังโครมขึ้นมา พร้อมกับเสียงเบรกของรถ และเสียงบีบแตรลั่นของรถยนต์ มีรถคันหนึ่งวิ่งมาด้วยความเร็ว หลุดโค้งพุ่งเข้ามาชนบ้านตาเอี่ยมอย่างจัง ตาเอี่ยมที่นอนอยู่ ถูกรถชนกระเด็นไปข้างฝา แกร้องโอดโอยด้วยความตกใจ โชคยังดีที่มีผ้านวมตากอยู่ พอที่จะรองรับร่างของแกไว้ ทำให้แกไม่ได้รับบาดเจ็บมากมาย ส่วนเจ้าของรถ พอตื่นจากความตกใจ ก็ตั้งสติ รีบเปิดประตูออกมาดูตาเอี่ยมทันที ตาครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ผมขอโทษนะครับ เดี๋ยวผมจะรับผิดชอบค่าเสียหายให้ทั้งหมดครับ ตาเอี่ยม ค่อยๆคลานออกมาจากข้างฝา ข้าไม่เป็นอะไรหรอกพ่อหนุ่ม โชคยังดีที่มีผ้านวมรองรับตัวข้าอยู่ เออ ว่าแต่เลขทะเบียนรถพ่อหนุ่มน่ะ เลขอะไรหรือ โอ้ ตา ตาไม่เจ็บยังยังมาถามหารถทะเบียนผมอีกหรือ เออนะ เลขอะไรบอกมา สี่เก้าห้าเจ็ดครับ ว่าแต่คุณตาไม่เป็นอะไรแน่นะครับ แน่สิ ข้าไม่เป็นไร ถ้างั้นผมจะมอบเงินให้กับคุณตาไว้นะครับ เอาไว้ซ่อมแซมบ้าน รักษาตัว สักแสนนะครับ ฮะ แสนหนึ่ง ตาเอี่ยมตาลุกวาวพร้อมกับตะโกนออกมาด้วยความดีใจ โอ้พ่อหนุ่มช่างใจดีเหลือเกิน ขอให้จำเริญจำเริญอายุมั่นขวัญยืนนะพ่อหนุ่ม ตาเอี่ยมแกถือถุงเงินโบกมือบายบายกับเจ้าของรถที่กำลังถอยออกไป จากนั้นแกก็มานั่งจดบันทึกเลขทะเบียนไว้ พร้อมกับนั่งท่องนอนท่องจนจำขึ้นใจ โดยไม่สนใจบ้านเรือนของตนที่ถูกรถชนพังเสียหายขนาดไหน พอตกเย็น ลูกเมียก็เดินทางกลับมาบ้าน เมื่อเห็นสภาพบ้านพังยับเยิน ก็แทบจะเป็นลมกันทั้งหมด แต่พอตั้งสติได้ จึงสืบสาวราวเรื่องจากตาเอี่ยม แกก็เล่าเรื่องราวให้ฟัง ลูกๆจึงขอเงินจากแก เพื่อมาซ่อมแซมบ้าน แต่แกก็ปฏิเสธ แกบอกว่า ข้าคิดว่าโชควาสนากำลังมาแล้ว ดวงของข้ากำลังขึ้น มีคนนำเงินมาให้ถึงที่บ้าน ข้าต้องลงทุนเล่นหวยชุดใหญ่ซะแล้ว โอ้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 ตาแก แกอย่าทำอย่างนั้นเชียวนะ เพราะเงินนั่นน่ะ จะนำไปซ่อมแซมบ้าน ถ้าฝนตกหาใหญ่มานี่ เราจะไม่มีที่อยู่อาศัยนะ นี่เองไม่รู้อะไร เองอย่ามาพูด อย่ามาขัดลาภข้าเลย ก็เห็นอยู่ว่าเทวดากำลังให้โชคข้า ถึงได้มีคนเอาเงินมาให้ข้า ไม่ว่าเมียและลูกจะพูดอย่างไร ตาเอี่ยมก็ยังยืนยันคำเดิม พอถึงวันหวยออก แกก็กว้านซื้อลอตเตอรี่และหวยใต้ดิน เลขเก้าห้าเจ็ดสักเกลี้ยงแผง ครั้งนี้แกทุ่มหมดตัว ใครจะห้ามอย่างไรก็ไม่ฟัง เมื่อถึงเวลาออก แกก็เปิดวิทยุเสียงดังลั่นบ้าน นอนกระดิกเท้าด้วยความสบายใจ เพราะคิดว่างวดนี้คงไม่พลาด เพื่อนบ้านหลายคนก็มานั่งลุ้นกับแกด้วย รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก เก้า ห้า หก ฟังอีกครั้ง เลขที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก เก้า ห้า หก สิ้นเสียงประกาศรางวัล ตาเอี่ยมก็ล้มตัวลงนอนหงายชักดิ้นชักงอลงกับพื้น ปากของแกก็บิดเบี้ยว เพื่อนบ้านที่มาคอยลุ้นก็ต่างพากันตกใจ ว่าตาเอี่ยมเป็นอะไร พอดีกับที่เมียและลูกของแกมาพอดี จึงรีบวิ่งมาดูพร้อมกับชาวบ้านและถามว่า แกเป็นอะไรตาเอี่ยมแกถูกรางวัลหรือแกถูกใช่ไหมตาเอี่ยมแกถึงเป็นลมขนาดนี้ ตาเอี่ยมตื่นเต้นตกใจ เลยทำให้ความดันขึ้นเกิดอาการผิดปกติพูดไม่ชัด จึงตอบทุกคนได้แค่ว่า ถูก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  เมื่อทุกคนได้ฟังดังนั้นก็พากันตะโกนร้องชัยโยปรบมือด้วยความดีใจ ตาเอี่ยมถูกหวยตาเอี่ยมถูกหวย จนลืมดูตาเอี่ยมว่าแกจะพูดอีกคำ ตาเอี่ยมนี่เราจะรวยกันจริงๆหรือนี่ ทุกคนหันหน้าไปถามแกอีกครั้ง แต่แกโบกไม้โบกมือไปมาแล้วก็พูดขึ้นว่า ถูกถูกถูกกิน ข้าถูกกิน หมดการเงินแสนของข้าโอ้ยตายแล้ว สิ้นเสียงนั้นแกก็หมดแรงทุกคนตะโกนพร้อมกันว่าถูกกิน โอ้ยจะเป็นลมจากนั้นก็รีบพาตาเอี่ยมไปโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัว นี่แหละนะ ใครที่คิดจะเล่นหวยเล่นไปเล่นมา จะไม่เหลือแม้แต่บ้านจะอยู่